นักฆ่าอาคมไสยศาสตร์ หากจะว่ากันถึงไสยศาสตร์นั้นหลากหลายรูปแบบ ใครว่าไม่น่ากลัว นั่นอาจเพราะว่าบางทีเราอาจไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับมัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่หมอผีปาหี่ขายน้ำมันขวด แต่ตำรวจต้องแห่มาตรวจและจดบันทึก เช่นกับเรื่องราวนี้ โลกต้องขอช็อกและล็อกพื้นที่เพื่อสลักจารึกถึงเรื่องจริงในคดี พิศวงสุดสยองขวัญที่ดังสะเทือนทั้งประเทศมาเลเซีย ปฐมบทต้นต่อของแม่มดผู้เป็นเจ้าของตำนานปีศาจย้ายร่างตัวจริง เขาคือนักฆ่าอาคมไสยศาสตร์สุดประหลาดที่ลงมือฆาตกรรมนักการเมืองคนดังอย่างเลือดเย็น แม่มดสุดเหี้ยมผู้ขมังเวทมีนามว่า Mona Fandey โมนาแฟนดี มีชื่อเดิมว่ามัสนะอิสมาอิน เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม ค.ศ. 1956 เธอเป็นคนที่รู้จักดีในฐานะอดีตนักร้องเพลงป๊อปที่มีชื่อเสียงดังในประเทศมาเลเซีย แต่ผันตัวมาเป็นแม่มดหมอผี เสมือนถูกพลังมืดบางสิ่งเข้าครอบงำ โดยใช้คาถาเยียวยารักษาโรค แต่หลังจากหมดสัญญาลงในวงการบันเทิง กลับไม่มีใครอยากให้เธอต่อสัญญา ทำให้เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอต้องสิ้นสุดลงแบบน่าเศร้า Mona Fandey และสามีของเธอเอฟแฟนดี ต่างรู้สึกเหมือนกันว่าพวกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนอาชีพ พวกเขาตัดสินใจก้าวเดินสู่เส้นทางสีดำ ทำให้ชีวิตของพวกเขากลายเป็นหมอผีที่ใช้ไสยศาสตร์ในการหาเลี้ยงอาชีพในทุกวิถีทาง แต่อย่างไรก็ตาม เส้นทางนี้ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จไม่น้อย เนื่องจากพวกเขาสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มีฐานะร่ำรวย รวมถึงนักการเมืองหลากหลายรายมาเป็นกลุ่มลูกค้าหลักได้ ผ่านการจำหน่ายเครื่องรางและของขลัง และการประกอบพิธีกรรมต่างๆมากมาย ในเวลาต่อมาพวกเขาสามารถซื้อคฤหาสน์และรถราคาแพงได้อีกหลายคัน ในเวลาต่อมา โมนาได้รับการติดต่อจากดาตุกมัสลันไอดริช สมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคอัมโน เขตบาตูตาลามในรัฐปะหัง มัสลานเป็นนักการเมืองที่ค่อนข้างทะเยอทะยาน และมีอำนาจล้นมือ ชนิดมาเฟียก็ไม่กล้าต่อกร เขาจบการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาต้องการที่จะเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองให้แก่หน้าที่การงาน โดยเฉพาะตำแหน่งทางการเมือง จึงมาขอความช่วยเหลือจากโมนา ทั้งโมนาและเอฟเฟนดี สามีของเธอสัญญาว่าจะช่วยมัสลาน โดยจำหน่ายเครื่องรางและไม้คทาให้แก่เขาในราคา 2.5 ล้านริงกิต ซึ่งจะต้องจ่ายเงินมัดจำประมาณ 500,000 ริงกิต โดยที่เธอใช้โฆษณาชวนเชื่อว่ามันจะทำให้เขาอยู่ยงคงกระพัน ทำให้สองสามีภรรยาได้รับโฉนดที่ดิน 10 แผ่นมาเพื่อเป็นหลักประกัน ระหว่างรอเงินอีก 2 ล้านริงกิต ในวันที่เกิดเหตุฆาตกรรม โมนาได้นัดมัสลานมาประกอบพิธีกรรมเสริมโชคลาภที่บ้านของโมนา เธอให้เขานอนราบลงบนพื้นและวางดอกไม้ลงบนตัว จากนั้นก็บอกให้เขาหลับตาเพื่อรอรับมหาโชคลาภที่จะถูกประทานจากฟากฟ้า ทันทีที่เขาหลับตาลง มีดถูกสับลงบนคอ จูไรคือผู้ช่วยคนสนิทของโมนา ก็ใช้ขวานสับหัวมัสลานจนขาดด้วยขวานถึง3 ครั้ง หัวขาดกระเด็นแยกออกจากร่าง ตามด้วยการแล่ชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายออกจากกัน และนำชิ้นส่วนศพไปฝังไว้ในห้องเก็บของใกล้บ้านของโมนาจำนวน 18 ชิ้น แล้วปิดผนึกมันด้วยปูน แน่นอนว่าคนมีชื่อระดับประเทศหายตัวไปแบบนี้ก็ต้องเป็นข่าวใหญ่โตแน่ๆ เพราะต่อมามีรายงานว่าดาตุกมัสลันหายตัวไปเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 1993 หลังจากถอนเงินจำนวน 300,000 ริงกิตออกจากธนาคาร หลังจากที่เกิดการฆาตกรรม โมนาเธอได้ใช้เงินในการซื้อของอย่างสนุกสนาน เธอซื้อ Mercedes-Benz 1 คันและทำศัลยกรรม ในการสอบสวนที่สับสนอย่างหนักยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันที่ 22 กรกฎาคม 1993 ตำรวจพบศพของมัสลันที่ห้องเก็บของใกล้บ้านโมนา ร่างของเขาถูกขุดพบทั้งสิ้น 18 ส่วน ถูกฝังลึกลง 1.8 เมตรใต้ห้องเก็บของที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และถูกปิดผนึกด้วยปูน ในนั้นพบเครื่องรางต่างๆ และปืน.38 ของนายมัสลันฝังอยู่ด้วย โมนาและเอฟเฟนดีสามีของเธอรวมถึงจูไรมี่ผู้ช่วยคนสนิทถูกจับกุมตัวกลายเป็นข่าวฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่โด่งดังบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ในระหว่างที่พบศพมัสลานนั้นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ไปที่เกิดเหตุและได้เผลอเหยียบกับอะไรบางอย่างทำให้ขาของเขานั้นอยู่ๆก็บวมขึ้นมาภรรยาของเขาได้ร่วมกันสวดมนต์กับชาวบ้านบอกว่านี่อาจเป็นเพราะการกระทำของโมนาก็เป็นได้ส่วนคนขับรถของเขาก็เหมือนกันเขามักจะป่วยเป็นไข้หนักไปพบแพทย์หลังการตรวจก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นจากนั้นเขาจึงไปหาผู้รู้ในชนบทแจ้งว่าเขาได้เผลอเหยียบกับอะไรบางสิ่งในที่เกิดเหตุฆาตกรรมของมัสลานด้วยกล่าวกันว่าเขาได้เหยียบลงไปในหลุมใต้กะโหลกของหญิงโสเภณีที่ถูกฆาตกรรมซึ่งโมนาเอากระดูกไปเพื่อจุดประสงค์ในการบูชา ช่วงระหว่างการทำแผนฆาตกรรมผู้ต้องหาทั้ง3คนรวมทั้งตำรวจและนักข่าวได้มาตรวจสถานที่ระหว่างนั้นก็มีนักข่าวชายคนหนึ่งได้เผลอผลักโมนา โมนามีสีหน้าเปลี่ยนไปเหมือนโกรธแค้นเคืองและถุยน้ำลายใส่แขนนักข่าวคนนั้นนักข่าวตกใจทิ้งกล้องแล้ววิ่งไปที่ห้องน้ำในทันทีเพราะกลัวว่าอาถรรพ์นั้นจะเกิดขึ้นกับตน ศาลสูงนำโดยคณะลูกขุน7คนพบว่าพวกเขาทั้ง3คนมีความผิดจึงตัดสินให้ทั้ง3นั้นได้รับโทษประหารชีวิตโดยการแขวนคอแต่ทั้งสามยังไม่ยอมแพ้พวกเขาตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ต่อศาลของรัฐบาลกลางในระหว่างพิจารณาคดีสอบสวนได้มีเสียงคำรามเกิดขึ้น2ครั้งดังกังวานจนคนในศาลต้องหวาดกลัว ต่อมาในปีคริสตศักราช 1999 ศาลได้ยกฟ้องอุทธรณ์ของพวกเขา และยังคงยึดถือโทษประหารชีวิต ในที่สุดสามนักโทษพยายามที่จะขออภัยโทษหรือการผ่อนผันโทษ ตอนขึ้นศาลอัฟฟานดีได้อ้างว่ามัสลานเป็นหนี้เขาอยู่2 ล้านลิงกิตราว 526,000 ดอลลาร์สำหรับเครื่องรางไม้คทาวิเศษที่มีชื่อว่าทั้งเตาเพนาลวน เป็นไม้คทาใช้โดยพ่อมดหมอผีในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา ซึ่งมีพลังสุดลึกลับสำหรับชาวบาตัก ไม้เท้านี้ถูกแกะสลักด้วยรูปลักษณ์ของมนุษย์หรือสัตว์ ซึ่งถูกทำมาจากไม้และชิ้นส่วนของมนุษย์ แต่ละอันวิเศษอยู่เหนือสิ่งอื่นและเครื่องรางดั้งเดิมที่กล่าวกันว่าเป็นของอดีตประธานาธิบดีซูการโนของอินโดนีเซีย ที่พกติดตัวไม่ห่างกาย และว่ากันว่าซูการโนนั้นเขายึดถือเรื่องพวกนี้มาก โมนาให้การว่าเธอยังมอบเครื่องรางของขลังให้กับนักการเมืองของพรรคอัมโนอีกหลายคนเพื่อเพิ่มความนิยมให้กับเขตเลือกตั้ง คดีกินเวลา 65 วัน และรับฟังพยานหลักฐานจากพยาน 76 ปาก อัยการบอกกับศาลว่าเงินเป็นแรงจูงใจในการสังหารและชี้ไปที่ความสนุกสนานในการใช้เงินทำศัลยกรรมและซื้อบ้านซื้อรถเบนซ์โอกาสสุดท้ายของพวกเขาสิ้นสุดลงเพราะมีการปฏิเสธที่จะลดโทษให้ทั้ง3คนตลอดช่วงเวลาที่ได้รับโทษหรือเผชิญหน้ากับนักข่าวโมนามีพฤติกรรมแปลกๆชอบใส่ชุดราคาแพงสีสันฉูดฉาดไปศาล ในแต่ละวันซึ่งแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในการพิจารณาคดีเธอมักจะมีรอยยิ้มให้กับสื่อและดูเหมือนจะมีความสุขและพูดกับนักข่าวว่า ฉันมีความสุขดี และขอบคุณชาวมาเลเซียทุกๆคน การพิจารณาคดีดังกล่าวได้สร้างความสะเทือนใจแก่สื่อมวลชนโมนาและอัฟฟานดีเป็นคู่สามีภรรยาที่น่าดึงดูดในช่วง 30 ปลายๆของพวกเขาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรที่เกี่ยวข้องกับลัทธิวูดูที่น่าสยดสยองจนนำมาซึ่งการฆาตกรรมมากมาย ช่วงระหว่างที่โมนาอยู่ในคุกจ่าอาซิซาผู้คุมและนักโทษหญิงต่างๆเล่าว่าโมนามีพฤติกรรมแปลกๆเหมือนเธอมีมนต์ดำอยู่จริงบางครั้งสวดคาถาแปลกๆและแววตาเธอเปลี่ยนไปและร่ายรำในอริยบทผิดมนุษย์ผิดธรรมชาติ และมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับนักข่าวหญิงที่ต้องการสัมภาษณ์เธอในเรือนจำก่อนหน้านี้โมนาได้กำชับเขาว่าอย่าพูดเกินจริงในเรื่องนี้แต่น่าแปลกที่ในคืนนั้นนักข่าวมีอาการแปลกๆจนเอาหน้าลงกระแทกพื้นห้องน้ำโดยไม่ทราบสาเหตุวันก่อนการประหารชีวิตทั้ง3คนได้รับอนุญาตให้พบสมาชิกในครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายโมนาได้พูดคุยกับลูกๆอย่างยิ้มแย้ม และพูดขึ้นมาว่า ฉันจะไม่มีวันตาย ไม่มีใครรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร แต่จากนั้นเวลา 5:59 น.ทั้ง3คนถูกแขวนคอในวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2001 ที่เรือนจำศพถูกทิ้งให้แขวนคอเป็นเวลา1ชั่วโมงก่อนที่จะนำตัวลงไปชันสูตรพลิกศพและฝังโมนาและสามีถูกฝังในสุสานคาจังในตอนเช้าขณะที่จูรามี่ถูกฝังในบ้านเกิดของเขาที่สุสานเทลกงของชาวมุสลิมในบ่ายวันนั้นนั่นเอง เรื่องเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบเพราะข้างบ้านที่เกิดเหตุบอกว่ามักได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดดุร้ายได้คำรามใส่ลูกชายของเขาจนวิ่งได้รับบาดเจ็บและมีเรื่องแปลกๆที่ต้นไม้ใหญ่บริเวณบ้านและบางครั้งก็เห็นโมนาในกลางดึกโมนามีบ้านรวมถึงคฤหาสน์หลายหลังมีนักล่าผีPARANORMALชาวมาเลบุกพิสูจน์บ้านทุกหลังล้วนแล้วแต่พบว่ามีสิ่งผิดปกติสิงสู่อยู่พวกเขามักพบกับเหตุการณ์ประหลาดเสมอจากกรณีที่ภาพยนตร์เรื่องดูกุลที่สร้างจากเรื่องจริงคดีดังที่สั่นประสาทผู้คนในอดีตจนเกิดเป็นประเด็นอ่อนไหวและถูกสั่งห้ามฉายมานานถึง 11 ปีที่พูดถึงนักร้องหญิงคนหนึ่งกับการฆาตกรรมที่ใครๆต้องหวาดกลัวเมื่อรู้ว่าสิ่งที่เธอและพรรคพวกได้กระทำลงไปนั้นมีเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำมาเกี่ยวข้อง ซึ่งปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ถูกระงับการฉายไปนานแล้วนั้น ได้รับอนุญาตให้ฉายและเป็นที่พูดถึงของผู้เข้าชมชาวมาเลเซีย พร้อมกับความสำเร็จที่มากมายเกินคาด โมนาและสามีของเธออาจฆ่าคนอีกหลายๆคนที่ไม่ได้ปรากฏบนข่าว หรือการปรากฏตัวของคนที่หายตัวไป เรื่องเล่าจากชาวบ้านที่โมนาเคยพักอาศัย ว่ากันว่าเธอได้ฆ่าคนเพื่อทำพิธีกรรมไสยศาสตร์มากมาย และหลังจากที่เธอได้ตายไป ก็มีเรื่องเล่าต่อกันอีกว่า ทายาทของเธอนั้นก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิง ทั้งบุคลิก อากัปกิริยา และการพูด การแต่งตัว รวมถึงอะไรอีกหลายๆอย่าง นั้นเหมือนเธอแทบทั้งสิ้น เหมือนว่าจะสานต่อเจตนาแม่มดอันสุดอำมหิต หรือแท้จริงแล้วกุญแจดอกสำคัญในคำพูดของโมนาก่อนสิ้นลมที่ว่า ฉันจะไม่มีวันตาย ที่ไม่มีใครล่วงรู้ถึงความหมายนั้น แท้จริงก็คือการได้ถูกถ่ายทอดทายาทต่อแล้วก็เป็นได้ และหากมนุษย์เราถูกโลภะโทสะโมหะเข้าครอบงำจนทำให้ไม่ลืมหูลืมตา เห็นชีวิตคนเป็นผักปลา จนแยกผิดชอบชั่วดีไม่ได้ เมื่อนั้นปีศาจในร่างมนุษย์ก็อาจครอบงำจิตใจได้ทุกเมื่อ